อ่ะแบ่งกันเร็ว เอออย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ซื้อมาเท่ากันเลยคนละสองอันเท่ากัน แกะเลยพี่พนาแกะให้หน่อยพี่พนา แกะให้พี่กุลาหน่อย น้อง Pim นี่เครียด สวยพี่กุลาสวยมาก กินเลยกินเลย ขนมแบ่งเท่ากันนะขนมแบ่งเท่ากันนะ ดูน้ำวันนี้ หิวเหรอ นี่พี่กุลาเขาบอกหิวนะ ดูพี่พนาที่แย่งแย่งของพี่กุลาแล้วล่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P A M น้อง Pim นะคะก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็จะเดินทางไปหาพี่พนานะคะน้อง Pim เนี่ยจะไปรับพี่พนานะคะเราจะพาพี่พนาเนี่ยเดินทางไปหาพี่กุลาเป็นครั้งแรกนะคะเราจะไปดูว่าพี่กุลาเนี่ยเขามีท่าทีไงแล้วก็พี่พนาเองเหมือนกันนะคะเราอยากให้เขาสองคนเนี่ยเจอกันนะคะเราอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่พี่พี่ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองพาพี่พนาไปหาพี่กุลาดู เหมือนเหมือนให้พวกเขาทำความรู้จักกันนะคะวันนี้ก็น้อง Pim ก็จะพาพี่ๆเขาทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันนะคะยังไงก็คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็เพื่อถ้าไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับพี่พนา กันเลยนะคะไปค่ะ ตอนนี้นะคะ Pim ก็พาพี่พนามา แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาพี่พนาไปหาพี่กุลากันนะคะพี่พนารอก่อน พี่รู้เราไปตรงไหนอะ รอก่อนรอก่อน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาพี่พนาไปหาพี่กุลาครั้งแรกวันนี้เราก็มีของฝากด้วยนะคะนี่เป็น เอ่อขนมปังแล้วก็น้ำส้มนะคะเราเนี่ยซื้อมาให้พี่พนากับพี่กุลานะคะ เหมือนพี่พนาเนี่ยจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ <laughs> นะเจอน้ำไม่ได้เลยพี่พนาเนี่ย พี่พนา ค่อยๆลงพี่พนา ไป ดินมันลื่น เจออะไรพี่พนา อุ้ย เฮ้ยพี่กุลา นี่ พี่พนาพี่พนา เพื่อนน้อง P I M เอง ใช่ เพื่อนน้อง P I M เอง ชื่อพี่พนา เอาแล้วพี่กุลาทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ อ๋อไปขอข้าวชาวบ้านกินเหรอ จะกลับแล้วเหรอนี่นี่นี่แป๊บนึงหนูเอาขนมมาให้ <laughs> ดู ดูพี่พนา เอาแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน เอาแบ่งกันเร็ว เอออย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ซื้อมาเท่ากันเลยคนละสองอันเท่ากัน แกะเลยพี่พนาแกะให้หน่อยพี่พนา แกะให้พี่กุลาหน่อย น้อง P I M นี่เครียด สวยพี่กุลาสวยมาก กินเลยกินเลย ขนมแบ่งเท่ากันนะขนมแบ่งเท่ากันนะ ดูน้ำวันนี้ หิวเหรอ นี่พี่กุลาเขาบอกหิวนะ <laughs> ดู อุ้ยมันลื่นนะทุกคน ดูดูพี่กุลาเนี่ย <laughs> พี่พนาก็กินอย่างเดียวพี่กุลาก็ กินอย่างเดียว เขาคุยอะไรก็ไม่รู้ P I M ก็ฟังไม่ออก พี่พี่พี่พนาของพี่กุลาต้องแบ่งกันซื้อมาเท่ากัน ซื้อมาเท่ากันเอ้า เอาพี่พนาแย่งของพี่กุลาได้ไงแล้วน้องพิมซื้อมาเท่ากัน ไปแบ่งเลยไปแบ่งพี่กุลาเลย พี่พนาแก่ใช่ไหมเออไป ไปแบ่งเลยไปแบ่งพี่กุลาเลยน่ะดูพี่กุลาหงอยเหงาแล้วไปแบ่งเลย เร็ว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  กินเลยพี่พนาพี่กุลาบอกเขาไม่กิน ดู พี่พนานี่กินหมดนะคะไม่มีเหลือขอแค่ให้ พี่พนาพี่กุลาชวนเล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำดิ เล่นน้ำเปล่า <laughs> พี่พนา ไปแกล้งพี่กุลาอย่างนั้นได้ไงแต่ละคน ดื้อซนกัน พี่พี่พนาอย่าไปแกล้งพี่กุลาแบบนั้นเขาเป็นผู้หญิงนะนะนะ นะมานี่เร็ว มานี่มานี่ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันสิ เอ้า ดูพี่พนาที่แย่งแย่งของพี่กุลาแล้วล่ะ ดูดู ดูพี่พนาเนี่ยแย่งของพี่กุลาหมดเลย ดูพี่พี่พนาเกี้ยวของพี่กุลาหมดเลยดูสะใจใหญ่เลยดู ไม่ไหวเลยพี่พนานี่ แย่งเกี้ยวของพี่กุลาหมดเลย พี่กุลาอิ่มไหมเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว
อ๋อกินข้าวเสร็จแล้วโอเค พี่พันเขาชื่อพี่พนา ย่าอย่าพามาเจอพี่กุลาไง เออพี่กุลาบอกนิสัยไม่ดีแล้วพี่พนา ไม่ไหวเลย มานี่เลยพี่พนามามาคุยกับพี่กุลาเร็วๆ พี่พนานี่ไม่ไหวจริงๆเลย
ไม่จบเลยนะ
เขางอนแล้วพี่พนาน่ะ
จะกลับแล้วนะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ชอบนะ
พี่กุลาจะกลับแล้วเหรออย่าเพิ่งกลับสิ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ต้องต่อยคุยด้วยกันไม่ต้องต่อย
<laughs> พี่พนาเนี่ยชอบแกล้งพี่กุลาดู เป็นไร ยังไม่อิ่มอีกเหรอพี่พนาแย่งของพี่กุลาขนาดนั้นเนี่ย ไปไปนั่งคุยกันใกล้ๆ ไปเร็ว <laughs> พี่กุลาก็ไม่ชอบ พี่พนาก็ชอบใจใหญ่เลยชอบแกล้งพี่กุลาเนี่ย เอาเลยพี่พนาไปนั่งคุยกับพี่กุลาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วไปทำความรู้จักกัน เออไปทำความรู้จักกัน <laughs> เหมือน สรุปสองคนเนี่ย จะมาทำความรู้จักกันเลยจะมาเป็นศัตรูกันเนี่ย นั่งเร็วนั่งเร็วพี่พนานั่ง เอาแนะนำตัวเองหน่อย พี่ผู้ชายเขาชื่อพนา พี่พนาพี่เขาชื่อพี่กุลา พี่เขาสวยไหมเออ พี่เขาสวยไหม พี่พี่พี่กุลาเนี่ยเขาพอพูดได้นะแต่แต่พี่พนาเนี่ยเขาพูดออกเสียงไม่ได้นะนอกจากใช้ท่าทาง สรุป สรุปเขา เขาเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย อ่ะพี่พนาอย่าแกล้งพี่กุลาคุยกันดีๆ เราจะมาเป็นเพื่อนกันนะ
เขาไม่มีหรอ
เสื้อเขาไม่ใส่เสื้อพี่พนาเขาจะไม่ใส่เสื้อจ้ะ ยุงจะกัดพี่พนารู้เปล่าพี่พี่กุลาเขาบอกให้ใส่เสื้อ พี่พนาอยากใส่เสื้อแบบพี่กุลาไหม เอาไหม เดี๋ยวหามาให้เอาเสื้อไหม พี่พนาอยากใส่เสื้อแบบพี่กุลาเปล่า ไม่เอา <laughs> ไม่ชอบ อ่ะสรุปสรุป จะเป็นเพื่อนกันหรือเป็นศัตรูกันเนี่ย ดูดูเขาพูดอะไรกันไม่รู้พิมก็ฟังไม่ออก พี่กุ
เขาเลยกลับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ
บอกเขาว่าจะกลับเขาบอกกลับแล้วกลับแล้ว
อ้าว พี่พนาทำไมทำอย่างนั้นนะพี่กุลาน้อยใจนะ
เล่นเองอ่ะ
แค่
พูดเล่นเองเขาจะให้ไป
แค่พูดเล่นเขาไล่กลับเลยเหรอ เออพี่พนันนี่ก็หิวตลอดอะกินไม่อิ่มแน่ แย่งก็แย่งกินของพี่กุลาละ ดูดูดู โอเคโอเค อ่าพี่พนาจะพากลับแล้วนะ คุยกันดีๆคุยกันดีๆเดี๋ยวเขาหน้าก็พามาอีกแหละ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ไม่ชอบเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดี
พี่พนาเขานิสัยดีแต่เขาเขาชอบแกล้งเขาชอบแกล้งพี่กุลาพี่กุลาก็เลย ไปโอเคงั้นพี่กุลาหนูหนูกลับก่อนนะ บ๊ายบาย ไปไปพี่พนาไปเร็ว <laughs> พี่พนาเนี่ยชอบแกล้งพี่กุลาโอเคเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วไป ไม่ไหวพี่พนาเนี่ยชอบแกล้งพี่กุลา อ่ะพี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้อง P I M นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาพี่พนากลับกันแล้วนะคะพี่กุลาเนี่ยเขาหมั่นไส้พี่พนามากเลยนะคะพี่พนาเนี่ยเขาก็แย่งกินขนมขนมของพี่กุลาหมดเลยนะคะโอเคเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ